นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวตามต่อเลยครับเด้อนะครับสำหรับแนวทางของน้องน้ำหวานนะครับ สิ จอบยัง ไอ้พ่อ
จอมปลวกจอมปลวกจอมปลวกให้เพิ่นให้หามันเนาะ
สิ
เพิ่นให้หาตัวเดียว
โอ้ ครับผมพี่น้องหอดบ้านแล้วเด้อนะครับผมนะครับพี่น้องถ้าได้เขามาแล้วนะครับก็ เห็นตัวใดก็ลองแคบๆหน้าจอเด้อเพราะว่าน้องน้ำหวานนะครับส่วนมากนะครับเพิ่นจะให้อยู่ในเส้นผมเนาะ นะครับเส้นผมน้องแต่โทรมาแล้วแม่เพิ่นว่าได้แล้วว่าซั่นครับมื้อนี้เป็นวันพระนะครับผมเป็นวันพระนะครับอู้นั่นนั่นนั่นน้องน้ำหวาน โมเมนต์ตัวนี้โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์อีกคนนี้ อ้าวคนละคนครับพี่น้อง อู้คือโยกเยกเถอะไอ้พ้อง เอฟซีก็ไล่ตาตัวนี้ไหม
ทางอย่างนี้ ทางละอย่างหมด
โอ้ยถ้าละยังหมด เอาไปเดี๋ยวตัดคลิปไปหาน้องน้ำหวานเด้อพี่น้องทุกฝนตกหลายของพ้องสิลงเลยติ
บ่เลี้ยวมันเปียกเยอะ
ใส่ที่น้องแม่น้องน้ำหวานเพิ่นส่งรูปมาให้ส่งไลน์มาให้แม่ของพ้อง
ฮะ
ส่งที่เพิ่นส่งไลน์มาให้เอามาให้พี่น้องมึงมึง
ผมให้เนาะ
นะครับตอนที่แม่น้องน้ำหวานส่งมาให้นะครับหลังจากเข้ามาเฮ็ดข่าวแล้วนะครับหลังจากวันนั้นแม่น้องน้ำหวานมันพระสิบอกอีกเที่ยนึงเนาะแต่แอดมินก็ใส่ นี่ โอ้นี่ นี่นะครับด้วยท่านผู้ชมนะครับ หกศูนย์ห้าป่ะดิ
แม่น
โอ้ศูนย์ห้าตรงตรงตัวนี้
นี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
ตัวใดอีก
นี่
โอ้
นี่เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดมา
แปะมาถึงแล้วพี่น้องโอ้ฝนตกฝนตกฝนตกเอาเกือบเกือบ โอ้มาหอดมาถึงแล้ว เป็นยังไงได้แนวทางได้กับน้องน้ำหวานไหมงวดที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายได้น้ำเพิ่นบ่
คุณยายนะก็บ่ซื้อ
ครับ เอา ได้ข่าวอยู่แต่บ่ซื้อ
เห็นอยู่แต่บ่ซื้อ
โอ้อ้าวจุงกราจุงกราน้องน้ำหวานสวัสดีจ้าคุณแม่มุ้ยสวัสดีซี่หน่อยลูกสวัสดีซี่หน่อย อุ้ยคือส่งย่านสร้างแต่ประเทศ ย่านสร้างบ่
เอาจ่ายที่เจอกัน
ทูจ้าทูจ้ากับลูก
เบิ่งว่าสบาย
จุงกราจุงกราอ้าวบ่สบายตี น้องน้ำหวานนำโชคนะครับสำหรับหนึ่งสิงหาคมหกห้าเด้อ เห็นตัวไหนเนาะมาไหนเห็นศูนย์
มาแล้วน้องน้ำหวานสวัสดีครับสวัสดี
ศูนย์หก
เอฟ ซี นะลูก
อ่า
มันนี่คือ
อ่ะน้ำหวานนั่งลงแล้ว
มันนี่คือบอกเนาะน้องน้ำหวานเนาะ
เอาน้องน้ำหวานออกพันใด
เนี่ยเอ๋อมันน้ำบอกว่ะ
ดูกันได้
เอา
บอกท่านเป็นบอกท่านเป็นสิ
ไอ้มองพ่องไหม
อ๋อ เนาะ
ก็น้องน้ำหวานว่าพันใดเสียน้องหวานว่าได้จังได
เว้าได้อยู่แต่ละโต้เนาะบ่ก็เว้าแบบตามก้นน่ะ
ว่าได้อยู่ติ ตับกล้วยแบบใดโตโตไปไปนี่ติ
เออหมู่เฮาเว้าก็บ่ได้เว้านำ
เอาจุกคนนี้ทำพร่ำ
ก็น้ำเนี่ยเอามันซองมาเอาที
อันนี้ให้เขาเว้าเองก็บ่เว้าดอก
โอ้น้องน้องหวานส่งสียันไอ้เบาสารที่เกียนโอ้
โอ้นี่ดินี่ดิ
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ผมมัน
โอ้ยศูนย์ก็สิมาหลายถึงหมดนี่
ศูนย์อีกแล้วนี่
ได้ก็ยันแต่เราอีสานที่เป็นเนาะ
ศูนย์ นี่นี่นี่ เลขแปด
เฮ้ย
โอ้
อืม
ว่าไปอีก
เฮ้ยไอ้พ้อง
ฮะ
ถ้าเบิ่ง
นี่ นี่แม่นี่แม่นี่แม่เอา
เลขแปดกับเลขศูนย์นั่นแล้วนะ
แปดกับศูนย์เนี่ยหลายพวกนี่เอา
เต็มหัวเลยพุ่น
นั่นแหละพุ่นอ่ะเต็มหัวพุ่นมันน่ะนี่แม่นี่แม่นี่แม่
แปดกับศูนย์
นี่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 
กองโจโก้
เห็นไหม
แปดกับศูนย์
เฮ้ย
แคบแคบแคบไปนี่ครับนี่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 
ตัวไหนไอ้พ้องสี่มึง
นี่แปดครับแปดครับแปดแปด
แปดมาหลายแต่แปด
ครับแปดครับแปดกับศูนย์ครับนี่
ห่วย
แปดกับศูนย์พุ่นอ่ะ
แปดกับศูนย์หลาย
แปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์
เอาแบบเต็มหัวเลย
เอาอยู่นิ่งๆหน่อย
อยู่นิ่งลูก
อยู่นิ่งๆ
ยายเห็นสูงหวัดซื้อบ่เป็น
ยายเห็นตัวไหนตัวไหน
โอ้ยมันบ่เข้า
ไม่ทันแล้วอะไรเลย
อยู่เลย
เนี่ยอะไรมาสัน
ครับ
โอ้ย
ตายแล้ว ต้องกระถิ่นไปสิ
สิมจะได้
แล้วถุงเท้าเต็มอยู่ดอกเปลี่ยนไม่ก็ได้
เออ เอา
ถอด
เอา
แต่
ถอดเลย
มันจะบานเจ้าของเนาะ
โอ้
มาทุกคนแบบนี้
อ่ะพี่น้องนะครับผมนะครับ โอ้แมงวันจะได้เป็นตาตัวโคโลโคโลดีเท
ไม่ทันแล้ว
โอ้ย
น้องน้ำหวานไม่ค่อยสบายครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องเด้อนะครับผม
นี่มันมันมัน
อ่าสำหรับท่านใดนะครับที่
เขาอยู่
ครับเด้อที่มีโชคกับน้องน้ำหวานงวดเมื่อกี้ก็จะได้โชคกันหลายคนอยู่เนาะ นะครับผมผู้ละคนก็เห็นศูนย์หกนะครับผู้ละคนก็เห็นศูนย์ห้านะครับคิดว่าหลายท่านก็น่าจะได้โชคกันก็น้องน้ำหวานอยู่
ร้อนมากเลย
นะครับสำหรับแนวทางของแม่นะครับน้องน้ำหวานในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับคุณแม่มีตัวใดนะครับผม ไปไปตามได้คุณแม่เด้อ ไปตามคุณแม่เพิ่นเพิ่น จะให้ตัวใดครับพี่น้อง โอ้ได้มาแล้วได้มาแล้ว ถ้าดูไปสิ ตามด้วยครับพี่น้องตามตามตาม นะครับสำหรับน้องน้ำหวานนะครับ โอ้ยน้ำหวานยิ้มสิลูก นะครับ อย่างมันก็เด้อนะครับท่านผู้ชมเข้ามากับหนึ่งไหลหนึ่งแซ่ในการกดติดตามนะครับผมโอ้ยจุกโอ้ น้องน้ำหวานโอ้นี่บอกครับ
มีอยู่สี่ภาพ
ซีครับ
มืด
โอ้
นี่นี่ตัวนี้จ้ะ
คุณแม่ว่าเห็นเป็นตัวไหน
เดี๋ยว
ว่าหาหนึ่งหกกับหาเจ็ดหก
ห้าหนึ่งหกห้าเจ็ดหก
เอาไป เอาพี่เลย มืดป่ะ
อืมอันนี้ถ่ายไว้แต่มือเลย
ครับห้าหนึ่งหกห้าเจ็ดหกครับพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่แคปหน้าจอแคปเลยเด้อครับผม
โอ้ อันนี้ถ่ายไม่เศร้าหรือเปล่าครับ
แมนค่ะมันผักเลย
ทายบางเพิ่นนอนตื่นนี่บ่ครับ
วันพระ
นอนเหมือนจะสั่งแล้ว
ห้าหนึ่งหกห้า
หาเจ็ดหกบางคนก็เห็นสาม
หก หกนี่
โอเคตัวใดครับผม
นี่เลขหก
ฮะ
บริษัทนี้ตัวใด
นี่เลขหก
หก เอาหก
นี่เลขหนึ่ง
นี่เลขหนึ่ง
นี่เลขห้านี่
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
ผมเป็นห้าผมเห็นเป็นห้าเจ็ดหก
อ้าว
แมนน้องไปเห็นหาเจ็ดหกเพราะว่าเลข
อืม
ครับ
เจ็ดเป็นเลขเจ็ดเลยนะ
เป็นเป็นเป็นเจ็ดก็ได้นี่ตัวตัวนี่
อ่าเป็นเจ็ด
ห้าเจ็ดหกนะครับแคปเขียนตาม
สี่สี่นะได้
บางคนก็เห็นเป็นหนึ่งกับเจ็ดบางคน
ด้วยครับ ห้าหนึ่งหกห้าเจ็ดหกนะครับเดี๋ยวเฮากสิขอแจ้งให้เนาะในจุดนี้นะครับผมนะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้เด้อ
ครับผม
แคปไว้นะครับผมนะครับน้องน้ำหวานนะครับมื้อนี้วันพระนะครับคุณแม่เพิ่นก็ได้ถ่ายไว้ตอนช่วงที่เพิ่นตื่นนะครับ อ่ะนะครับผมสำหรับน้องน้ำหวานงวดวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมก็ลองไปวิเคราะห์มั้งเดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขให้เนาะพี่น้องเด้อเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้นะครับ
มันมียี่สิบแปด
ห้าเจ็ดหก
ฮะ
วันพระที่ยี่สิบแปด
ครับ
นี่เด้
เฮ้ย โมเมนต์
นี่วันพระ
เดือนกรกฎาได้นี่ ของวันที่เท่าไหร่
ก็เดือนนี้แหละยี่สิบแปด
ก็นี่เดือนนี้แหละ
เดือนนี่แหละ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดบ่
ยิบ
แปด
บอมันพระ
วันพระอีกรอบ
โอ
วันพระอีกรอบห้นึ่งวันที่
หนึ่ง
ต้องต้องมาตามอีกรอบนึงวันที่ยี่สิบแปดอ๋อนี่คือวันพระที่เขามาแต่ถ้ำนี่วันพระของวันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
มันพระแปดค่ำ
แปดค่ำถ้าอยากให้ชัวร์อีกคือวันที่ยี่สิบแปด
สิบห้าค่ำ
เดี๋ยว สิบห้าค่ำเดี๋ยวเราตามอีกทีหนึ่งเด้อนะครับผมตอนนี้ก็ได้ ได้แล้วนะครับแม่น้องน้ำหวานให้แล้วนะครับหนึ่ง
ห้าเจ็ดหก
หนึ่งห้าเจ็ดหกโอ้ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
ห้าหนึ่งหกนะครับผมแล้วก็เฟิร์มที่หนึ่งเนาะวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันพระของวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับแต่สิเป็นตัวใดอีกก็ต้องมาติดตามอีกนะครับผมท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาเมืองสำหรับน้องน้ำหวานนะครับมื้อนี้น้องน้ำหวานบ่ค่อยสบายนะครับผมนะครับน้องเพิ่นก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับถ้าใดที่มีเบอร์โทรแม่น้องน้ำหวานแล้วก็เอาเบอร์โทรเก่าเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับผมมีคนโทรเข้ามาดูบ่ครับคุณแม่ โทรเรื่อยๆเลย
เราเชื่อก็รับบ่ได้
แล้วเธอก็รับบ่ได้
ติดสายกันเป็นพันๆอยู่
พระพันสายเอาแสดงว่าพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นถือกันหลายอยู่เนาะมื้อนึงเนาะ
ค่ะพอได้อยู่ค่ะ
มีคนโทรมาบอกว่าถือคักถือแน่ถือโพดโพบ่มีบ่
โอ้ยเต็มที่กับสี่ร้อยคูณสี่ร้อย
อู้
อ๋อ
สี่ร้อยคนสี่ร้อยก็หลายหมื่นอยู่ตัวนี้
สี่ร้อย
สี่ร้อยคูณสี่ร้อย
เพิ่น ต้องหันก็เห็นฉลองกันยังครับครับฉลองถือกันบ่
ถือค่ะพอดีเดี๋ยวบนไว้กันเลย
โอ้มีแม่ เอฟ ซี เพิ่นมาหานำแม่นบ่ครับ
คนเกาแมงวันให้ดินแล้ว
อ่าจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับ
ดินก็เต็มเกือบ
โอ้นี่มันมืดโพดตัวนี้มันมันต้องอยู่ในหม่องมืดค่อยสิเห็นครับ
แมน
คันอยู่ในหม่องแจ้ง
อยู่ในหมองมือค่อยชัดนี่
ครับ
อ่ะก็บ่เป็นหยังดอกจะแจงแจงตัวเลขอีกแค่นึงเนาะ
เป็น ครับประจังเขาเห็นนั่นแหละครับผมเดี๋ยวให้ไอ้ไปฟ้องเพิ่นแจ้งตัวเลขให้
แจงอีก
อ่ะ
เอาเอาเอาศูนย์แปดแปดศูนย์ใส่น้ำมันด้วย
อ่ะแม่มุ้ยครับผมนี่โทรศัพท์ครับอ่าโทรศัพท์ไปขึ้น
เอาศูนย์แปดแปดศูนย์
อ้าวมึงเด้อครับเด้อนะครับวันที่ หนึ่งสค เนื้อแปดก็ได้ครับพี่น้อง
โอ้ย
น้องน้ำหวาน อ้าวน้องห้องนะครับพี่น้องน้องบ่ค่อยสบาย อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับผมอากาศค่อนข้างสิเปลี่ยนแปลงเด้อนะครับฝนกระตก
แจ้งเลยตัวใด
นะครับเด็กการนี้นะครับ
ก็ ห้าเจ็ดหก
วันที่ยี่สิบแปดตามอีกทีหนึ่งเนาะ
แค่นี้ ครับ
เพราะว่าแม่น้องน้ำหวานว่าต้อง confirm อีกทีหนึ่งนะครับแต่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ
ห้าเจ็ดหก
แค่นี้
หนึ่งหนึ่งน้ำเดบา
กับแปดศูนย์เอา
ออนซ่อนทีสาน
ฮะ
เอาหนึ่งน้ำเนี่ย
หาหนึ่งเจ็ดนะไหมครับ
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
เออห้าหนึ่งหกครับผม อืมนั่นแหละนี่ตอนนี้เดี๋ยวสำนีก่อนพี่น้องเอาไปแยกเอาเด้อนะครับ
นะนี่ละตอนนี้เอาซ้ำนี่ก่อน
ส่งตัวตัดเอาเองเนาะ
ไปแยกเอา ไปตัดเอานะครับแต่ก็หลายตัวนะครับตัดเอาตามที่พี่น้องเขาชอบนะครับห้าเจ็ดหกห้าหนึ่งหกสองตัวบายสารเห็นกับแปดศูนย์ศูนย์แปดเอ้ามันสิบ่ดังแห้งศูนย์แปด
จังว่า
เอา
สิบ่อันอันเอ็นเอ็นเลยสิ
บ่ทันอ่านง่ายดอก
บ่อันดอก
บ่ท่านอันบ่
บ่บ่บ่
อ่ะพี่น้องเข้ากับเป็นแนวทางเด้อครับผมเป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องน้ำหวานนะครับ อันนี้น้องยังล่ะนี่
ว่าเบิ่งเสียกับไปทายเบิ่งอีกไม่รู้ศูนย์แปดแปดศูนย์น่ะ
หู น้องยังนี่ น้องฟิล์ม
บ่เสียกับมาเบิ่งไม่อีกเท่านึงก็ได้น่ะศูนย์แปดแปดศูนย์นี่เต็มหัวอยู่นี่เนี่ย
เอ้าบ่าวอีสานยังคาใจอยู่ บ่าวอีสานจะเข้าใกล้เพิ่นเพิ่นสิย่านบ่าวอีสานได้ไหมอุ้ย
มันสิไหลให้ดิ
เพิ่นสิไล่ให้ได้ไหมเพิ่นบ่ค่อยเห็นคนเฒ่า
โอ้ยเนาะ กูไม่ตัดไหลนั่นก็ต้องบัน
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ อ่านี่ก็เป็นแนวทางเด้อนะครับ
แน่นอนมาบอกเบอร์โทรอีกจักรอบนะครับบางท่านเพิ่นก็เข้ามารับชมใหม่
อืม เพิ่นสิรับได้บ่ล่ะโทรศัพท์นี่สิให้ให้บ่ล่ะครับมื้อจังใดเอาถามเพิ่นก่อนเด้อ
จางแล้วหาเพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นจะได้
เรื่องเทียโทรมาเพิ่นก็รับอยู่
หาได้
บางเทื่อก็บ่ว่างบางเทื่อก็
จังหวะบ่ว่างก็บ่ได้รับเนาะ
อืมจ้ะ
แต่บ่ว่ากัน
เพราะว่าอยากได้เลี้ยงอืม
อืม
บางเทื่อก็
อืมก็คือว่าบ่สะดวกเนาะ หรือจังใดครับ
ครับ
ถ้าว่างก็คือรับให้อยู่
บอกบอกได้ป่ะครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับผม